ทางบริษัท เค เค ขีดของเรานะครับ ตอนนี้ ได้ขยายกิจการเกี่ยวกับการขนส่ง เอ่อรถน้ำมันปาล์ม ครับน้ำมันปาล์มบริโภคสะอาดสู่โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับ
รถ
ก็
วิ่งเส้นทาง
ก็สมุทรปราการลำพูนครับ ซึ่งเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางเขา แล้วต้องการรถที่มีสมรรถนะสูง
ค่ะ
แล้วก็แรงบิด ที่สูงในการสู้เขาสู้เนิน แล้วก็พวก option ต่างๆ ที่น่าสนใจก็คือ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเรดาร์หรือเปล่า
อ่าใช่
อ่า ในความปลอดภัยสูงครับ ผมเลยสนใจตรงนี้
อืม
แล้วก็ เหมือนเป็นความฝันตั้งแต่ตอนเด็กแล้วครับ พ่อกับแม่ มีรถหกล้อเก่าๆ สมัยก่อน ผมก็เป็นเด็ก นั่งรถไปกับพ่อกับแม่ แม่ได้ บอกว่า เอ่อรถหัวลากสมัยนั้นก็เป็นสแกนเนียรุ่นรุ่นก่อนหน้านั้นเก่าๆ วิ่งผ่าน ก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่ฝันว่าอยากจะมี มาในวันนี้ผมได้บริหารแล้ว มาถึงจุดที่ผมปักธงไว้ เป้าหมายในชีวิตก็คืออยากจะมีรถ ในฝันของแม่ในวันนั้นที่แม่อยากได้ และบวกกับ เอ่อเราก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ จนอยากจะได้รถที่มีประสิทธิภาพสูงมาใช้งาน ในฟีดของเรา
อ๋อขอบคุณคุณทอมมากเลยนะคะวันนี้ค่ะที่เลือกใช้แบรนด์ของสแกนเนียของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ